ครับผม เสือร้องไห้หมด เอาเนื้อติดมันมาเนาะ วันนี้เนาะ ถูกหวยสิบสองล้านครับผม อันนี้กำลังอูเพี้ยเนาะ ต้มเพี้ยก่อนครับที่เฮ็ดแจ่วขม มามามาเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใด มื้อนี้เว้นบายอยู่ เอาสุกๆแล้วก็มาทำแจ่วเพี้ยเนาะ อันนี้ก็หมักแล้ว ก็มีอะไรอีก ถุงดี ดีขมๆนะครับนะแหนมแหนม มาเด้อมาเด้อมาเด้อคุณนะผัก ยังไม่หั่นครับ เดี๋ยวต้มเพียก่อนก็จะย่าง จิ้มแจ่วแซ่บๆซื่อๆนี่แหละไม่ได้เฮ็ดหยังหลายดอก อันนี้ก็หมักพริกไทย ซอส น้ำตาล ผงชูรสครับ รอติดตามชมคลิปนะครับผม อันนี้ลวน อันนี้อึ่งเปาะ อึ่งเปาะ อืม รีดขี้เพี้ยออกแล้วก็เอาตัดมานั่นอีกเนาะ โอเคครับผม